สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ร่วมกับ Zense Entertainment เสนอ ตกสิบหยิบล้าน Still StandingThailand หนึ่งผู้เข้าแข่งขันจะต้องดวลคำถามกับ 10 นักสู้ทีละคน หากใครตอบคำถามไม่ได้ จะต้องตกลงจากเวที แต่ถ้าหากผู้เข้าแข่งขัน สามารถเอาชนะนักสู้ได้ครบทั้ง 10 คน รับเงินรางวัลแจ็คพอต 1 ล้านบาท
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกมการแข่งขันตอบคำถามที่ตื่นเต้นและเร้าใจที่สุดในขณะนี้ เพราะนี่คือรายการตก 10 หยิบล้าน Still StandingThailand เวทีแห่งนี้นะครับไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้นะครับหนึ่งผู้เข้าแข่งขันนะครับต้องดวลกับ 10 นักสู้ของทางรายการด้วยการตอบคำถามแบบตัวต่อตัว ใครตอบไม่ถูกภายในเวลาที่กำหนดนะครับจะต้องตกลงไปจากเวทีแห่งนี้ หากผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับสามารถเอาชนะนักสู้ได้ครบทั้ง 10 คน รับไปเลยครับเงินรางวัล1 ล้านบาท และแน่นอนครับเรายังอยู่กับผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับน้องโบ ธัญญะสุภางค์ครับ
สวัสดีค่ะ
ผ่านไป2คนแล้วเป็นไงตอนนี้
ความตื่นเต้นไม่ได้ลดลงเลยนะคะยังรู้สึกตื่นเต้นเหมือนเดิม
เอา
เพราะมีความรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมาก ไม่มีเวลาให้ได้พักหายใจ แล้วก็ เหมือนตัวเองยืนอยู่บนหน้าผาค่ะ
อ๋อมันพร้อมที่จะตกไปได้ตลอดเวลาเหรอ
ใช่ที่จะตกไปได้ตลอดเวลา
มันจะไม่ตกถ้าเราตอบถูก นะครับตั้งสติให้ดีนะครับเอาความรู้ที่เรารู้ทั้งหมดมาตอบเลยนะครับพร้อมนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าพร้อมนะครับก้าวไปประจำที่ด้านข้างหน้าได้เลยครับ และคู่ต่อสู้คนที่3ของน้องโบก็คือดีเจนาว
อย่าทำสายตาอ้อนวอนขนาดนั้นนะครับ
คุณนาวเห็นการดวล2ครั้งแรกไปแล้วเขาตอบคำถามได้ถูกเยอะพอสมควรเลย
ครับ ครับ
คุณตั้งเป้าว่าจะตอบคำถามให้ถูกสักกี่ข้อดีครับ
สักประมาณ 5 ข้อก็รู้สึกภูมิใจกับตัวเองแล้วนะฮะ ครับผม
ทำไมมักน้อยอย่างนั้นนะฮะ
<laughs> ไม่ก็เต็มที่ครับผม แต่ว่าถ้าแบบว่า ชอบส่งสายตาอ้อนผมอะ ผมอาจจะแกล้งตอบผิดแล้วก็ตกก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าเป็นคนใจอ่อนอะไรประมาณนี้
คิดไปเองหรือเปล่า น้องเขายืนอยู่เฉยๆคนที่ส่งสายตาคือฉันเอง
อะไรนะฮะ
อ๋อ เอาละครับถ้าทั้งคู่พร้อมกันแล้วนะครับเริ่มการดวลครั้งที่3ได้เลยครับ ก้าวที่3ของโบ ธัญญสุภางค์เพื่อเงินล้านดีเจนาวสู้เพื่อค่าหัวของตัวเองที่อยู่ด้านหน้าถ้าพร้อมแล้ว20 วินาทีต้องตอบคำถามนี้ให้ถูกและคำถามแรกของดีเจนาวก็คือ ศาสนสถานของศาสนาพุทธ
วัดครับ
ถูกต้องครับ เป็นไงครับความมั่นใจเริ่มมาหรือยัง
ยังครับ
มันง่ายไปเหรอหรือยังไง
มันไม่ได้ง่ายไปหรอกครับคือคำถามเนี่ยคือถ้ารู้มันรู้เลยครับแต่ว่าถ้าไม่รู้เนี่ย ล่วงเหมือนกัน <laughs> ครับผม
ใจเย็นๆนะคำถามแรกประเดิมถูกไปแล้วกลับมาที่โบกันบ้างนะครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ สถานที่ศึกษาหาความรู้
โรงเรียนค่ะ
ถูกต้องครับโรงเรียนครับ มันกลับมาเร็วไหมนาว
ไวๆครับพี่ ไวใช่แหละ
คุณนาวอยากได้กำลังใจจากพี่ธงธงไหมคะ สักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่ง กำลังใจ
โอเคค่ะสู้ๆค่ะนะ
ครับผม ทำไมมารายการนี้ต้องเปลืองตัวด้วยเหรอครับ
นาวอย่าเป็นกังวลเพราะพี่ธงเนี่ยดีมากเขาจะไปกับนาวทุกที่แม้นาวยืนฉี่เขาก็จะไปยืนอยู่ข้างๆนาว
โอ้โห เห็นภาพเลย
คอยดูคอยกันคนอื่นให้นะ
ครับผม
ไม่รู้ว่ามาปลอบหรือว่าจริงๆแบบมาส่งล่ำลา
มาส่ง
นะเหมือนจะล่ำลา
ก็สองอย่างรวบตึง
รวบตึงไปเลย
ครับ
เอาละครับกลับมาที่ดีเจนาวกันบ้าง20 วินาทีนี้ต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ร้านขายของขนาดใหญ่ที่ผู้ซื้อเลือกหยิบของเองเรียกว่า เร็วครับ10 วินาทีนะครับร้านขายของขนาดใหญ่ถูกต้องครับ
ไอ้บ้าเอ้ยเกือบไปแล้ว เฮ้ย
แก ยากมันมีหลายคำฉันอ่านเป็นวูวอร์เมอร์เกตอะไรวะ ยังไม่ได้เลยอ่ะ อันนี้มันยากมากเนาะมันเป็นทับศัพท์เป็นศัพท์แสลง
เมื่อกี้นี่เขายืนนี่รู้สึกเหมือนเท้าลอยๆเลยนะ
ครับผมฮะ
กลับมาที่โบกันบ้าง20 วินาทีกับตัวช่วยในการผ่าน1ครั้งและคำถามก็คือ เสียงรถด่วนขบวนสุดท้ายเกิดขึ้นที่ใด
สถานีรถไฟ
ถูกต้องครับ นาวได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะได้นะ
ครับผม
เอาละสิ
มันงงตรงขบวนสุดท้ายนี่แหละครับ
ถ้าถามเป๊กนะเสียงสุดท้ายจะบอกแม่ผ่องศรีวรนุชเลยนะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่นั้นเพลง
คิดไปถึงนู่นเลยนะ
ไม่ใช่นะครับมาแล้วครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับดีเจนาว ต้องตอบให้ถูกเท่านั้นนะครับถึงจะมีสิทธิ์ยืนอยู่บนเวทีแห่งนี้20 วินาทีกับคำถามนี้ครับ ธนาคารคนยาก
โรงรับจำนำครับ
ถูกต้องครับ กลับมาที่โบธัญญสุภางค์กันบ้าง20 วินาทีตัวช่วยในการผ่านหนึ่งครั้งกับคำถามนี้ครับ ศูนย์กลางที่ตั้งขึ้นเพื่อจัดการกับจดหมายและพัสดุก่อนส่งถึงผู้รับ
ที่ทำการไปรษณีย์ค่ะ
ถูกต้องครับโอ้โหยาวเฟื้อยเลย ความรู้สึกตอนนี้เป็นไง
ไม่มีการผ่อนคลายอยู่ในหัวเลยครับตอนนี้ฮะมันลุ้นกับทุกคำถามที่มันเกิดขึ้นนะครับ
ต้องตอบให้ถูกเท่านั้นเพื่อสิทธิ์ในการยืนบนเวทีนี้ต่อไป20 วินาทีกับคำถามนี้ครับ สถานที่แสดงสิ่งต่างๆที่มีคุณค่าและความสำคัญเพื่อการศึกษา
พิพิธภัณฑ์ครับ
ถูกต้องครับ
พี่เอ หนูหมั่นไส้พี่เขามากเลยอ่ะ
หมั่นไส้ใคร
อะไรที่ตอบได้นะพี่ธงอาจจะทำได้ไง อะไรที่ตอบได้ ตลอดอ่ะ
คนมันเก่งไงจะหมั่นไส้อะไร
เอาพี่ธงธงเขาตอบได้เฟี้ยวฟ้าวตอบได้ไหม
ทุกข้อเลยค่ะ
ตอบได้นะฮะ
ได้สิ
โอเค
professional
สาบานว่าแกได้คำว่าซุปเปอร์มาร์เก็ต
เอาละครับกลับมาที่โบธัญญะสุภางค์กันบ้างนะครับ20 วินาที ตัวช่วยในการผ่าน1ครั้งกับคำถามนี้ครับ ชิงช้ากระดานลื่นรวมอยู่ที่นี่
สนามเด็กเล่นค่ะ
สนามเด็กเล่นถูกต้องครับ
ไม่เคยไปเลย
หมายถึงคุณธงธงไม่เคยไปเล่นสนามเด็กเล่นเลยเหรอ
ไปแต่สนามเล่นเด็กตลอด
เอาละครับกลับมาที่ดีเจนาว
ครับ
เอาละครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกเท่านั้นกับคำถามนี้ครับ ที่พักระหว่างเดินทางของจอมยุทธ
โรงเตี๊ยมครับ
ถูกต้องครับ รวดเร็วมาก นะฮะโอ้โห
ผมดูหนังจีนบ่อย
กลับมาที่โบกันต่อบ้างนะครับ20 วินาทีนี้ต้องตอบให้ถูกนะครับกับคำถามนี้ครับ พื้นที่สีเขียวสำหรับพักผ่อนหย่อนใจ
สวนสาธารณะค่ะ
ถูกต้องครับ กลับมาที่นาวกันบ้าง20 วินาทีต้องตอบให้ถูกเท่านั้นกับคำถามนี้ครับ ที่พำนักของนักพรต
โอ้โห
นึกอะไรได้พูดออกมาครับนึกอะไรได้พูดออกมา เร็วครับ
โอ้โหนึกไม่ออกเลย
10 วินาทีไปแล้วครับ เร็วครับ พูดออกมาครับเร็วครับนาว พูดออกมาครับพูดออกมา พูดออกมาหมดเวลา
เราได้
เดี๋ยวเอาแค่2คนนี้ก่อน โบรู้ไหม
อาสมเหรอคะ
อาสมถูกต้องครับ
อ๋อเหรอ
คุณอ้าวแล้วคุณเป็กกี้คิดว่าเป็นอะไร
อาราม
อันนั้นมันวัด
อ๋อวัดนะ
ทำไมนาวทำไมนาวมองพี่แบบนั้น
พี่ธงค่ะมีอะไรสั่งเสียไหมฮะ
ไอ้ผมยังไม่ตายครับผม
ทำไมนาวอยู่ๆเหมือนหนาวทำไมฮะ
ปากซีดอ่ะ
เก็บข้องอเข่าไว้ก่อนเพื่อความสบายใจของตัวผมเอง
ผมยังไม่ให้คุณรีบไปขนาดนั้น
คุณเป็นปลาทูแม่กองหรือไงคะจะมาเก็บคองอเข่า
ครับผม แต่พี่ลองกินไหมฮะมันดีเหมือนกันนะครับพี่
อยากตามลงไปกินด้วย
มันเสียวๆเหมือนกันนะ
ทำไมนาวยืนเกรงขนาดนั้นยืนนิ่ง
ๆจะนิ่งแล้วครับผม
แต่ก็ยังเกรงอยู่
มันก็นิดนึงพี่มันต้องแบบมีแบบแอบเอ้ยแอบเข้ามา
เขายังสั่นอยู่ใช่ไหมงั้นผมไม่ให้เขาตกตอนนี้เดี๋ยวไปเบรกโฆษณาเดี๋ยวมาตกช่วงหน้าดีกว่า
ไม่เอาหนูกลัวตกเล่นเฉยๆได้ไหมแต่ไม่ตกได้ไหมอ่ะ
อะไรล่ะอะไรอะไรอะไร
รองเท้ามันตกหลุม
อะไร
ระแวงไปหมดแล้วเนี่ย
สนับสนุนโดยบาร์บีคิวพลาซ่า ไฮลักรีโว สี TOA Note and Clean สนับสนุนโดย AIS Baby My Healthy Plus Vitamilk Double Choco
กลับเข้าสู่ตก10หยิบล้าน Still StandingThailand นะครับการดวลรอบที่ 3 ของโบธัญญสุภางค์ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับเอาชนะดีเจนาวไปได้
ครับผม
ยืนเกรงมาตั้งแต่เบรกที่แล้ว
ใช่ครับ
จนมาถึงเบรกนี้นี่คือการส่งนาว
ครับ
ตกลงไปอย่างสงบ
อยากสงบใช่ไหม
นาวอยากจะพูดอะไรกับโบบ้าง
เราขอให้เธอได้ล้านแล้วกันเนาะ
ขอบคุณ
ครับผม ครับผม
ขอบคุณมากนะพี่
เสียดายของจังเลยอะ
เละไหมคะเละไหมคะ
ยังพอเป็นรูปร่างว่างเอาละครับชนะไปแล้วนะครับนี่คือคนที่ 3 มาดูดีกว่าว่าค่าหัวเป็นเท่าไหร่นะครับ100 จนถึง 40,000 บาทจะเป็นเท่าไหร่ 40,000 บาท สะสมผ่านไป 3 คนตอนนี้ 60,100 บาทครับ
เยอะมากเลยอ่ะ
เอาละสิมองไปรอบๆครับน้องโบมองไปเลยครับ ใครจะเป็นนักสู้คนที่ 4 ที่คุณเลือกมาดวลครับ
ถ้าเธอเลือกเราเราจะให้เธอเลือกคนที่สี่เองโบ เธอเสร็จแน่
เลือกหมายเลข
5 ค่ะ
หมายเลข 5 นะครับ คุณนกกี้
หมายเลข 5ตอบได้ทุกข้อ ตะกี้อ่ะ
เอาละสิ
เก่งมากเลยนะหมายเลข 5อีมาตอบไม่ได้เลย
เดี๋ยวนี่คุณเปิดตัวให้เขาซะดีเลยให้เขาแนะนำตัวหน่อย คุณนกกี้แนะนำตัวเลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อนกกี้เนริสลานะคะอายุ 27 ปีเป็นช่างสักคิ้วค่ะ
ช่างสักคิ้ว
ค่ะ
โอ้โหกี่มิติฮะ
6 มิติ
6 มิติเลย
6 มิติ 3 มิติได้หมด
ได้หมดเลยทุกมิติเลยความรู้แน่นไหม
พอสมควร
มีอะไรอยากจะบอกคุณโบ
ยืนให้มั่นนะคะคุณโบเพราะว่าวันนี้นกจะเป็นคนทำให้คุณโบตกจากเวทีเอง
หน้าตาจิกมากเลยนะฮะหน้าตาจิกจริงๆเอาละครับ
พี่คะ
ครับ
หนูอยากจะพูด
อยากจะพูดว่า
อะไรคะ
เฟี้ยวฟ้าว
อะไร
ยืนให้มั่นๆนะคะ
ทำไม
ฉันจะทำให้เธอตกจากเวทีเอง
จิกมาก
เอาละครับนี่คือนักสู้คนที่ 4 ที่คุณโบธัญญสุภางค์เลือกที่จะดวลด้วยสำหรับโบนี่คือก้าวที่ 4 สู่เงินล้านและสำหรับนกกี้นะครับสู้เพื่อค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองใครจะอยู่ใครจะไป 20 วินาทีกับคำถามแรกของนกกี้ครับ สิ่งที่เราใช้เดินขึ้นชั้น 2
บันได
ถูกต้องครับบันได กลับมาที่โบธัญญสุภางค์กันบ้างนะครับคำถามแรกในการดวลครั้งที่ 4 20 วินาทีกับสิทธิ์ในการผ่าน 1 ครั้งและคำถามก็คือ สถานที่ทำงานร่วมกันเป็นหมู่คณะ
บริษัทค่ะ
ถูกต้องครับ โอ้ตอบถูกอย่างรวดเร็วกลับมาอีกแล้วครับนกกี้ครับเหมือนยังไม่ทันได้หายใจเลยอยู่ๆก็กลับมาอีกแล้ว
ใช่ค่ะเร็วมาก
ทำใจให้ดีสูดหายใจลึกๆ 20 วินาทีต้องตอบคำถามนี้ให้ถูกและคำถามก็คือ ของใช้สำหรับพระภิกษุสงฆ์ นึกอะไรได้พูดออกมาเลยครับ
สนับสนุนโดยวัสลินดิฟลิสโตโลชั่น Attack 3D Clean Action Samsung Galaxy Tab S2
เอาละครับนี่คือนักสู้คนที่ 4 ที่คุณโบธัญญสุภางค์เลือกที่จะดวลด้วยสำหรับโบนี่คือก้าวที่ 4 สู่เงินล้านและสำหรับนกกี้นะครับสู้เพื่อค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของตัวเอง 20 วินาทีต้องตอบคำถามนี้ให้ถูกและคำถามก็คือ ของใช้สำหรับพระภิกษุสงฆ์ นึกอะไรได้พูดออกมาเลยครับ ค่อยๆนึกครับเร็วครับ 10 วินาทีครับ
บาตะ
เอาละครับใกล้เคียงเอาละครับเร็วครับ5 วินาทีเร็วครับ ของใช้สำหรับพระภิกษุสงฆ์ หมดเวลาครับ บาทถูกต้องแต่ขาดไปอีกหนึ่งคำบาทพระ
โอ้โหบาทพระเหรอ
พูดออกมาแล้วบอกให้พูดเยอะ
ๆนึกไม่ออกเลย
โอ้โหแบบเหลือไม่กี่วินาทีพูดออกมาว่าบาทออกมาแล้วนะครับแหมยังขาดอีกหนึ่งคำ
นกกี้ไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวพี่เป๊กจะไปเป็นลูกค้าที่ร้านนกกี้พี่จะไปสักคิ้วลายกระหนก9ชั้น
ตอบไม่ถูกภายในเวลาที่กำหนดเพราะฉะนั้นเวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ อยากจะฝากร้านสักคิ้วของเราไว้ให้ท่านผู้ชมรับรู้สักนิดหนึ่งไหม
โอ้ยฝากได้แล้วค่ะ
ฝากได้เลยพูดไปเลย
ก็ตอนนี้ยังไม่มีหน้าร้านนะคะแต่ว่าก็หิ้วกระเป๋าสักแล้วก็เปิดคอนโดสักเนี่ยค่ะ
อ๋อครับ
ก็ถ้าใครสนใจก็
ติดต่อได้ล่ะครับมีอะไรอยากจะบอกน้องโบไหม
เสียใจอ่ะยังไม่ได้ตั้งตัวตั้งหลักอะไรเลย
ยังไม่ทันหายใจเลย
ไงให้โบได้เงินล้านนะคะ
ขอบคุณนะคะ
โบได้เงินล้านนะคะ
ขอบคุณนะคะ
สิ้นสุดเสียง อย่าตกใจเขาโอเคเขาโอเคเขาโอเคการครับ
โอเคแปลว่าตกลงใช่ไหมคะ
ถูกต้องฮะ
ตอนนี้น้องนกกี้โอเค
โอเค พี่ธงธงโอเคไหมคะ
โอเคไหม
พี่ไม่อยากโอเค
เอาละครับคุณนกกี้ตกไปแล้วนะครับมาดูค่าหัวของนักสู้คนที่4จะเป็นเท่าไหร่100ถึง 40,000 บาท 40,000 บาทเลยครับ เงินสะสม4คนผ่านไปแล้ว 100,100 บาท
โอ้ย
เยอะ ได้ 3,000 พี่กลับเลยให้พี่สัก 3,000 ได้ไหม อะไร
เป็นอะไรครับ
ขอโทษรองเท้ามันตกหลุม
อ๋อ อันนี้คุณไม่ได้เล่นมุกอะไรกับผมใช่ไหม
เล่นตกจริงขอโทษค่ะ
ไอคนกลัวอยู่นี่ด้วย
ระแวงไปหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก่อนค่ะอันนี้ระแวงหรือว่าลางมาคะ
ขาเขอสั่นไปหมดแล้วค่ะแต่โบ ถ้าโบเลือกพี่พี่จะทำให้โบเป็นคนที่หล่นลงไปข้างล่างด้วยตัวพี่เอง
ตอนนี้นะครับผ่านไป4คนแล้วสะสมเงิน 100,100 บาทถ้าเอาชนะคู่ต่อสู้คนที่5ได้นะครับผมจะมีทางเลือกให้คุณนั่นคือการ หยุดและรับเงินครึ่งหนึ่งกลับบ้านไป แต่ถ้าไม่หยุด ผมจะแถมตัวช่วยในการผ่านอีกหนึ่งครั้งให้คุณและให้คุณสู้ต่อไปคิดให้ดีนะครับนักสู้คนที่5จะเป็นใคร มองเลยครับมองรอบๆเลยครับ ที่เหลือ6คนนี้ใครครับ
เบอร์3
เลือกหมายเลข3
ไม่เอาหนูกลัวตกเล่นเฉยๆได้ไหมแต่ไม่ตกได้ไหมอ่ะ
ฮะ
คือตอบแบบเหมือนเกมเล่นๆแต่ว่าถ้าแพ้ไม่ตกได้ไหมอ่ะ
ไปเล่นใต้ถุนบ้านไป
แม่หนูกลัว
เฟี้ยวฟ้าว สุดสวิงลิงโก้เราต้องยืนได้สิ
โอ้โหสุดสวิงลิงโก้เลยเหรอ
หายใจลึกๆ
เลือกเขาทำไมอะโบโอ๊ย มาเลย
เอาละครับน้องโบเลือกมาแล้วนะครับนักสู้คนที่5ที่จะเจอก็คือเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้
สุดสวิงริงโก้
ยังอุตส่าห์เต้นได้เบาๆ
ค่ะเบาๆ
เอาละครับ การดวลครั้งนี้สำคัญนะครับถ้าชนะได้นะครับคุณมีสิทธิ์ที่จะเล่นต่อหรือหยุดนะครับ ตั้งสมาธิให้ดีถ้าพร้อมแล้วนี่คือการดวลครั้งที่5ครั บ และนี่คือการดวลครั้งที่ 5 ของน้องโบธัญญสุภางค์สู้เพื่อ 1 ล้านบาท ในขณะที่เฟี้ยวฟ้าวของเรานะครับ สู้เพื่อค่าหัวตัวเองเอาละครับ ใครจะอยู่ใครจะไป 20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามแรกของเฟี้ยวฟ้าวครับ อุปกรณ์เครื่องเขียนชนิดหนึ่ง
ไม้บรรทัด
ถูกต้องครับ
ตุ๊ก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 
กลับมาที่โบกันบ้างนะครับ 20 วินาทีกับตัวช่วยในการผ่าน 1 ครั้งและคำถามก็คือ เงินตราที่อยู่ในรูปแบบของกระดาษ
ธนบัตรค่ะ
ถูกต้องครับธนบัตร
หนูตอบธนานัทอ่ะ
อะไรนะ
หนูตอบธนานัท
หนูจะตอบธนานัท
โหโชคดีแล้วอิมเอ้ย
คำถามต่อไปนะครับของเฟียวฟาว 20 วินาทีต้องตอบให้ถูก ตื่นเต้นไหมครับ
มากมายค่ะ
ถ้าตื่นเต้น ให้พักก่อน
โอเคดีดีดีงามดีงามดีค่ะพี่เหงื่อออกเต็มเลย
นะฮะวันนี้เวลาหมดแล้วเดี๋ยวให้เฟี้ยวฟ้าวกับโบนี่พักกันก่อนนะครับ เดี๋ยวตามมาลุ้นกันใหม่นะครับในวันต่อไปใครจะอยู่ใครจะไประหว่าง 2 คนนี้นะครับต้องให้กำลังใจกัน วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนของเรานะครับ Baby My Hilux Revo Coke Vaseline Barbecue Plaza Nescafe Yamaha Attack 3D CTOA และแบรนด์ซุปไก่สกัดครับ อย่าลืมนะครับกลับมาติดตามชมนะครับตก 10 หยิบล้าน Still StandingThailand นะครับทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะครับเวลาดีๆ แบบนี้ ตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับว่าน้องโบนะครับจะสามารถคว้าเงินล้านของเรากันได้หรือไม่สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ
พี่เดี๋ยวยอมอย่างนี้ได้ไหมตุ๊กตาได้ไหม
คืออะไร
อะไรคือตุ๊กตา
อ่ะเดี๋ยวพี่ประคองพี่ประคอง
เอาไม่เล่นนะ